เฮ้ยไซเรนเฮด
ต้นไม้บ้านเรา มันออกลูกเป็นไซเรนเฮด
เฮ้ยนั่นมันไซเรนเฮดหัวขี้
เฮ้ยมันชุบอะไรกันแล้ว
อยู่ไหนออกมาสักที อ้าวอยู่นี่นี่เองจ้าเอ๋
มันเห็นเราแล้ว โอ้ยดีเจ
พ่อครับเป็นอะไรครับ
พ่อโดนหนามกุหลาบต้นนี้มันแทงอ่ะเพราะว่าต้นมันใหญ่แล้วนะเนี่ยดูเป็นอันตรายด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพ่อจะตัดทิ้งแล้วเนี่ย
พ่อแต่นี่ดอกของแม่นะถ้าแม่กลับมาเดี๋ยวแม่โกรธเขาให้
โอ้ยเรื่องของแม่เราเถอะกว่าจะกลับมาก็ดูอีก3 วันพ่อตัดไปแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อมาตัดไปเข้าบ้านดีกว่าโอ้ย เจ็บ
เดี๋ยวผมทายาให้ครับ
เอาไปไป
อยู่ที่นี่ไปก่อนนะลูกเพราะว่าตอนเนี้ยดาวของพวกเราไม่ปลอดภัย เดี๋ยวอีกวันสองวัน พ่อจะมารับ
เมื่อคืนเนี่ยพ่อได้ยินเสียงเหมือนรถไซเรนเลยใช่คนที่บ้านเราเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วดูสิฟ้าครึ้มน่ากลัวมากเลยครับ
ใช่บรรยากาศวันนี้น่ากลัวจริงๆเลยเนี่ย
เฮ้ยไซเรนเฮด
ต้นไม้บ้านเรา มันออกลูกเป็นไซเรนเฮด ทำไงดีนะ
ลมก็แรง
ใช่ แต่นี่มันเหมือนเป็นตัวเด็กๆเลยอะ
ใช่
ผมไม่เป็นอะไรหรอกลองไปเก็บไปดีกว่า โอ้มันเป็นตัวอะไรบ้างเนี่ย ไหนดูตัวนี้สิเฮ้ยนี่หล่นแล้วเฮ้ย ไอตัวนี้มันเหมือนโค้ดไรเดอร์เลยอะ
จริงเหรอ
ไซเรนเฮดหัวไฟ อ๋อ
นี่
เฮ้ย ไซเรนเฮดเยลลี่ลูกตา โอ้
ไลท์เฮด
นี่ไลท์เฮดเหรอ ดึงออกไป นี่โอ้ไซเรนเฮดที่เป็นไลท์เฮดอะหัวส่องไฟ
ไซเรนเฮด
ไซเรนเฮดมีลิ้นแลบออกมาด้วย
ไซเรนเฮดหัวชักโครก
นี่ไซเรนเฮดหัวทีวี และนี่ไซเรนเฮด หัวหลอดไฟ และนี่ ไซเรนเฮดหัวไฟจราจร ลองมาตั้งดูสิเหมือนมันเป็นเด็กเลยอ่ะมันมีเสียงร้องแวเบาๆด้วย แวแวแว เดี๋ยวตั้งดูสิ นี่ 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 มันคือไซเรนเฮดหลายตัวเลยนี่นะเฮ้ย ทำไงดีเนี่ย
ใช่
จะเอามันไปทิ้ง ก็ ดูใจร้ายเกินไปสงสารมันอะแล้วมันโตขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะจัดการเราไหมเนี่ยทำไงดี
สงสาร ไอ้นั่นมันไซเรนเฮดหัวขี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไซเรนเฮดหัวขี้ แกมาทำไมเนี่ย
ใช่
นี่ลูกแกใช่ไหม
ไม่ใช่ลูกของฉัน แต่พวกเด็กพวกเนี้ยที่เพิ่มพลังให้ฉันได้ส่งพวกมันมาให้หมด
จะมากินลูกของไอ้เจ้าลูกไซเรนเฮดตัวเล็กพวกนี้เหรอ
ใช่
สงสารนะ แกทำแบบนี้ไม่ได้ เฮ้ย
เอามานะ
เอาไซเรนเฮดลูกไซเรนเฮดหนีไปก่อนเดี๋ยวพ่อจัดการมันเอง เอามา เฮ้ยปืนของเราทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยเฮ้ยมันยิงพลังมาแล้ว ดีเจปืนใช้กับมันไม่ได้อะ ทำไงดีเนี่ยไอ้เจ้าหัวขี้ตัวนี้ มันโหดร้ายด้วยมันยิงไปแล้ววิ่งแล้ว
อ้า โอ้พ่อ
ไปแล้วไปเฮ้ย นี่เจ้าไซเรนเฮดหัวทีวีมันกำลังบอกอะไรกับเราเนี่ย
พวกคุณไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวพวกเราจะรวมพลังแล้วยิงพลังไปสู้กับมัน
แกยิงพลังได้เหรอเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้ว
โอ้แกยังเด็กอยู่เลยนะ
ใช่อย่าดูถูกความเป็นเด็กของพวกเรานะ
โอเค เอา หยิบมาเอา
มา
โอเคไซเรนเฮดรวมพลังแล้วยิงไปไซเรนเฮดรวมพลังแล้วยิงไป นั่นไงมันล้มแล้ว
ใช่
ฮะแต่มันจะล้มได้แค่1 นาทีเหรอพวกเราต้องรีบหนีใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไปเถอะเราต้องหนีเราอยู่ที่บ้านไม่ได้แล้วดีเจไป
ไป
ทุกคนครับ EP 2เราจะเอาตัวรอดได้อย่างไร
ใช่
มาติดตามชมกันนะครับและอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยไปเร็วเดี๋ยวมันฟื้น
ไป ตอนนี้เราพ้นแล้วเหรอ
ตอนนี้พ่อคาดว่า1 นาทีมันใกล้ครบแล้วถ้าเราหลบอยู่ตรงเนี้ยมันก็ไม่น่าจะหาเราเจอ
โอ้ ใช่
อย่าเสียงดังแล้วกัน
พวกแกจะหนีข้าไปไหน หนีไม่พ้นหรอก <laughs> ส่งจะพวกไซเรนเฮดแบบนี้ไปฆ่าซะดีๆ
นั่นไง เจ้าหัวขี้มันตื่นขึ้นมาแล้ว
อุ้ย
เอาอย่างนี้พ่อคิดออกแล้วก็คือว่าถ้ามันมาแล้วก็เราก็ขยับมาทางนี้ทีละนิดเข้าใจไหมพวกแกอย่าเพิ่งร้องนะเจ้าลูกไซเรนเฮด
เงียบเข้าไว้นะ
เรา จะใช่เราจะช่วยพวกนายเอง
พวกนายเงียบเข้าไว้นะ
อยู่ไหน อยู่ไหนออกมาซะดีๆ อ้าวอยู่นี่นี่เองจ้าเอ๋
มันเห็นเราแล้ว
แค่นี้ไม่ต้องน้ำมองข้าหรอก ข้ารู้วิธีการป้องกันพลังจากพวกเบบีแล้ว
ทำไมมันไม่เป็นอะไรล่ะคราวนี้เบบีไซเรนเฮด
พี่บีไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยแต่มันมาแล้ววิ่งมาแล้ว อย่า
นั่นไงตัว
เฮ้ยใช่ เจ้าไซเรนเฮดดวงตาอย่าทำอะไรเราเลย
ใช่
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนั่นพ่อพวกหนูเอง
ฮะพ่อพวกหนูเองเหรอ
แล้วทำไมเขาถึงเอาพวกเธอมาไว้ที่นี่ล่ะ
ไม่แล้ว ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อโอเคมาแล้วเฮ้ย จัดการมันเลยจัดการมันเลย
เอาครับ
เราไปหลบก่อนเดี๋ยวเราดูลูกให้มาลูกหลบมา โหสุดยอดมากเลยอะแต่ว่าทำไมไม่จัดการมันไปให้จบเลยล่ะไอ้เจ้าหัวขี้เนี่ย
ใช่
ปล่อยมันไปก่อนตอนเนี้ยฉันต้องการอยู่กับลูกของฉัน
ต้องการอยู่กับลูกเหรอครับ ว่าแต่ว่ามีที่ไปหรือยังครับเนี่ย
ไม่มี
อ๋องั้นก็ อยู่กับลูกที่บ้านผมก็ได้ครับ
ครับ
นะแล้วถ้าเกิดว่า
อยู่กับเราที่บ้านก็ได้นะครับระหว่างเจ้าพรุ่งนี้จะแข็งแรง
ใช่
แล้วก็อยู่บ้านเราอย่าส่งเสียงดังเยอะนะครับ
โอเคได้
เจดีเจใจดีจริงๆเลยชวนเปรตหัวลำโพงมาอยู่ที่บ้านเนี่ยนะ
ครับ
ดูตาเขาสิ โอเคได้ครับงั้นเข้ามาครับมาเฮ้ย อ่ะเนี่ยบ้านเรานะครับ
ใช่ครับ
มีอะไรก็นะดูแลตัวเองก่อนนะครับ
บอก
โอเคได้
อ่ะเอาลูกคุณไป
ครับ
นี่ เอาไปเลย
โอเค ขอบใจมาก
ทุกคนครับตอนนี้เราได้ช่วยไซเรนเฮดลูกพ่อลูกอ่อนมาแล้วครับกับลูกมันอีก8ตัวจะเป็นอย่างไรต่อไปอยากให้มี
ครับ
EP 3 หรือไม่ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง
เฮ้ย
2,000 ไลค์นะครับถ้าเกิดว่าถึง
ครับ
2,000 ไลค์แล้วก็เราจะทำ
เราจะทำ EP 3
ใช่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในchannel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับ
<laughs>